จะไปตกปลาซิวนู้
สวัสดีครับพบกับช่อง Fishing by tee นะครับวันนี้เราจะมาตกปลากันเลาะนะครับพาทีมงานเพื่อน โชว์หน่อยครับเกี่ยวเหยื่อยังไงครับผม นี่นะครับเราเหยื่อวันนี้เราใช้เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับไหนไส้เดือนไปไหนแล้วครับนี่ครับไส้เดือนเรา นี่นะครับไส้เดือนไปขุดมาเมื่อกี้ เยอะแยะเลย
เลี้ยงไม่กินแน่เลย
นี่นะครับ เดี๋ยว
เฮียไม่ใช่โดนอะไรบินดูนะเว้ย
ไม่ดูดไม่ดูดหยุดโดนลูก เอานะครับเดี๋ยวเพื่อนยุนจะตกให้ดูก่อนนะครับตัวแรก มึงก็หย่อนตรงที่มันไม่เชี่ยวเลย กินแล้วกินแล้วกินแล้ว
ไม่ใช่ปลาตอดนี้หรอปลาตอดแบบนี้
ปลาตอดนั่นเลย ได้ไหมได้ไหม แล้วก็เทคนิค ตอนมึงต่อกันอย่าเข้าไปใกล้เกินเพราะว่าหมุนดูแล้วก็ตีโยนไปไกลๆไปมันจะเห็นคนเดียว กินอ่ะ เดี๋ยวผมจะ ไปตกดูบ้างครับเดี๋ยวเกี่ยวไส้เดือนก่อน
ไส้เดือนเนี่ยพอมันลงน้ำอ่ะมันจืดแล้วมันไม่กินเลย
เนี่ยก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าจะมีตัวกินไหม
นี่ตรงนี้ดูนี่ ตรงหิน ตัวหินน้ำไหลเราตกแต่ก่อนได้ประจำไหนเลย
ตรงนี้ตกยากครับ
ไม่ออกนี่
เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับเราได้หมายเด็ดแล้ว เรียบร้อยครับ ดูนะครับเพื่อนได้แล้วครับตัวแรก ส่วนของผมนะครับเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับปลาเบ็ดติด
หมายเด็ดแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้ต้องดำ
โอ้โหกินดียิ่ง
มึงกินดีแต่กูไม่แดกแล้ว ได้เลย ไอ้เชี่ย ไม่มีไส้เดือนแล้ว โอเคเอาไปตกมั้งเอา นี่นะครับเพื่อนผมได้กันนะครับผม ไหนครับโชว์หน่อยครับ โชว์ปลาหน่อยครับ โอ้โหปลามาแล้วครับ นี่ครับทอดกรอบทอดกรอบ มาใส่ไส้เดือนก่อนเร็ว ตกเซียนนี่ว่า
ไม่ใช่
หย่อนให้ถึงข้างในเลยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นโพรงอยู่
วังหนึ่งมันได้สองตัวนะ
นี่นะครับนี่เราก็มาดำผมก็ดำปลาไป ได้หลายตัวนะครับตอนนี้ เดี๋ยว เพื่อนตกได้ตัวใหญ่หลายตัวนะครับนี่เดี๋ยวดูนะครับว่า มันจะได้ไหม ลากลอยไหมตัวใหญ่เมื่อกี้ นู่นไอตอไม้เดี๋ยวกูจะดำเดี๋ยว นี่หย่อนข้างหน้า นี่ข้างหน้าที่ไม้ไผ่นั้น
แต่ไม่ถึงเลย
ติดหินแน่ ลองหย่อนไปดู โอ้ยโดนนะโอ้ย นี่นะครับมาแล้วปลาพวงทองสวยๆ สวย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  ไหนโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ หลุดแล้วหลุดแล้วโอ้ยไม่หลุดสิ
นี่ครับผม
นี่ครับ พวงทองสวยๆ นี่นะครับ นั่นแหละ สวยครับ ลากแล้วลากแล้วโอ้หลุดไอ้เหี้ย
มันต้องน้ำไหลๆอ่ะตกตัวใหญ่
มันเลยวันที่เป็นวังเป็นวัง เอาไว้สิเอาไว้สิ อ่านแหละ ลากแล้วแม่ ติดหินแล้วมั้ง เดี๋ยวไปดำกันต่อ ขาด
ไม่จับว่า
ไม่ทัน ตัวใหญ่เยอะว่ะ ขวาแล้วครับ นี่ครับผม น้อยเก็บไว้ก่อน
ยังมีอยู่ไหม
มีอีกมีเพียบเลยตัวใหญ่
นี่เมื่อกี้ถ้าหย่อนได้นะได้เยอะอยู่
นั่นเลย
มันตกไม่ได้ไง
ตกยาก มันอยู่ในขอนเลยใช่
จบคลิปแล้วจบคลิป
นี่นะครับเราก็ ยิงปลากับตกปลามาได้ สักชั่วโมงกว่าได้ไหม
เกือบ2 ชั่วโมงอ่ะ
เกือบ2 ชั่วโมงนะครับเราก็ได้ปลาพอกินแล้วนะครับตอนนี้เราได้อยู่ที่สักประมาณโลกว่าๆนะครับ ดูนะครับผลงานปลาเรา นี่นะครับ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย ใหญ่ๆ นี่ครับได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับผม งั้นเดี๋ยวเราก็จะไปทานกับข้าว กินกันที่บ้านนะครับ นี่ครับมือตกอันนี้คือมือตกของเรานะครับ ส่วนผมนะครับมือดำครับผม ดำมากเลยมือดำ
ดำไหมดำทั้งตัว
โอเคนะครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะครับผม
ไปเช็ดหน้าก่อนนะ
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ผัดผักกูดนะครับเมื่อกี้ไปดำปลาตกปลาครับก็ได้เก็บผักกูดด้วยก็ผัด ผักกูด น้ำมันหอยนะครับผม
ได้มั้งเนี่ย
ได้แล้ว เดี๋ยวผัดอีกสักหน่อยก็ได้มันให้มันนิ่มอีกนิดนึง เผื่อไอ้ที่ว่ามันแก่ๆแข็งโป๊กเลยนี่ครับเดี๋ยวปลาเราก็จะทอดนะครับ เนี่ยปลาได้ถ้วยใหญ่เลย โอเคนะครับผม
น่ะ
นี่นะครับ ปลาพวงทองทอดนะครับ กำลังสวยเลยส่วนนี้นะครับ เป็นไงบ้าง
ไม่มีสัญญาณแล้วเลย
อร่อยมากครับ อร่อยมาก สุดยอด
มีสัญญาณแล้วเอส
ปลาราดพริก พร้อมกินครับ พร้อมกินแล้วครับผม นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้คือปลาพวงทองทอดนะครับผมทอดทั้งเกล็ดนะกินอร่อยนี่ก็ผักกูดนะครับ นี่ก็ราดพริกนะครับ มีปลานิลตัวหนึ่งนะครับปลานิลสายน้ำไหลนะครับ
ล้างยัง
โอเคนะครับสำหรับทริปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ช่อง Fishing by ตีบ๊ายบาย